ครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่โลตัสบางนานะฮะ ก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมากิน KFC สาขาโลตัสบางนานะฮะ ก็สำหรับ KFC สาขาโลตัสบางนาก็เปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึง3ทุ่มนะฮะ อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะฮะ ก็มีความเป็นสไตล์แบบคลาสสิกนะฮะสำหรับ KFC สาขาโลตัสบางนานะฮะ ตรงนู้นก็เป็นพวกเมนูของหวานไอศครีมกาแฟนะฮะ ก็ให้สั่งฝั่งนู้นนะฮะ แต่ถ้าเป็นไก่ทอดเป็นไฟรายอาหารจานละก็สั่งตรงนี้นะฮะ 99 บาทนะครับ
ฮันนี่ครับ
ผมเอาชุด 99 บาทฮะ
แป๊บนึงจ่ายแยกนะครับ
นี่ก็มีมุมกดน้ำอัดลมนะฮะ ก็เติมได้ไม่อั้นนะฮะ มีทั้งเป๊ปซี่ มิรินดานะครับ น้ำแดงน้ำส้มนะฮะ ลิปตันก็มีนะฮะ เยอะแยะเลยนะครับ เขาก็จะให้มาเป็นแบบนี้นะฮะ ส่วนน้ำอัดลมเป๊ปซี่เขาก็จะให้บริการตัวเองนะฮะ หรือว่า staff service นะฮะ ผมก็สั่งชุด Burger for one meal นะฮะ ก็ได้ไก่ทอดชิ้นใหญ่ 1 ชิ้นนะฮะ แล้วก็ได้ไก่วิงแซบนะฮะน่องชิ้นเล้งอีก 1 ชิ้นนะฮะ แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะครับ นี่นะฮะ ราคา 99 บาทนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเติมเป๊ปซี่ก่อนนะฮะ เติมเป๊ปซี่มาแล้วนะฮะ แล้วก็เขาก็มีจุดให้บริการเติมซอสเองด้วยนะฮะ ก็มีทั้งซอสพริกแล้วก็ซอสมะเขือเทศนะฮะ แล้วก็มีภาชนะให้หยิบเองด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นมีดกับช้อนนะครับ หมดแล้วนะครับ รสชาติก็อร่อยดีนะฮะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆนะฮะ ได้ไก่ชิ้นใหญ่ 1 ชิ้น แล้วก็นักเก็ตวิงแซบอีก 1 ชิ้น พร้อมกับน้ำอัดลมนะครับ แล้วก็เฟรนช์ฟรายด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะฮะ เดี๋ยวต้องไปขึ้นรถเมล์ที่เมกานะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ